คนรักส่วนใหญ่เข้าใจผิด คุณอย่าแอบทำแบบนี้เด็ดขาดนะคะ แอบดูโทรศัพท์ แอบอ่านอีเมล ทำให้คนรักคุณมีความรู้สึกว่าคุณน่ะทำอะไรลับๆ แล้วก็ทำให้เขาไม่ไว้ใจ เหมือนกับว่าคุณกำลังจะนอกใจเขา คุณแอบติดตามเขา ทำให้เขาอึดอัด แล้วก็ไม่สบายใจ คุณแอบโกหกเขา ไม่ว่าจะสิ่งเล็กๆน้อยๆ เขาจะมีความรู้สึกจะไม่ไว้วางใจคุณนะคะ คุณแอบเก็บของเขา เขาก็จะมีความรู้สึกว่าคุณกำลังละเมิดสิทธิส่วนตัวเขา เรื่องส่วนตัวเขา ของบางสิ่งบางอย่างเป็นของใช้ส่วนตัว เขาจะมีความรู้สึกว่าเขานั้นถูกละเมิดในสิทธิ์ของเขา คุณแอบคบกับคนอื่น อันนี้ชัดเจนค่ะ คุณไม่ซื่อสัตย์กับเขาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าแอบทำนะคะ คุณแอบไปไหนมาไหน โดยที่เขาไม่รู้ว่าไปไหน ก็เช่นกันค่ะ เขาจะระแวงคุณ แม้กระทั่งคุณคุยกับคนอื่น โดยที่เขาไม่รู้ว่าคุณคุยกับใคร เขาจะมีความรู้สึกหึงหวง และก็ทำให้เขาไม่สบายใจค่ะ คุณเก็บความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี คนรักคุณก็จะรู้ แล้วเขาก็จะมีความรู้สึกว่าคุณนี้ไม่เปิดเผย แล้วก็ไม่ตรงไปตรงมากับเขานะคะ ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเจตนาและความรู้สึกของคุณค่ะ ว่าคุณสามารถที่จะสื่อสารกับคนรักของคุณได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญ ความเข้าใจกัน ความสัมพันธ์ที่ดีๆ เกิดจากการสื่อสารที่เข้าใจ เข้าใจในความรู้สึกซึ่งกันและกัน นึกถึงใจเขาใจเรา เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆทราบเรื่องราวอย่างนี้นะคะ อย่าแอบทำให้คนรักไม่ไว้วางใจและไม่สบายใจนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความรักความสัมพันธ์ที่มีความสุขสนุกตลอดไปนะคะ กดหัวใจให้ Dr.Darling ด้วยค่ะ รักทุกคนนะคะ